ราศีพิจิกนะคะ เรามาเปิดไพ่กันในช่วงเวลาของปี 2568 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ มันมีเรื่องอะไรบ้าง คุณจะรู้สึกว่าในพื้นที่ไหนนะคะ ที่จะได้มีการ activate คือเรื่องราวในชีวิตของคุณนะคะ ราศีพิจิกในช่วงเวลานี้นะ ต้องบอกก่อนว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้มีโอกาสในการต้อนรับดวงดาวใหญ่ๆนะคะ เข้ามาในราศีคุณนะคะ แต่ว่าถ้าดาวส่วนตัวทั้งหลายเขาก็เดินเร็วตามปกติอยู่แล้ว แต่ดาวเดินช้าเนี่ยจะไปเดินอยู่ในฟากตรงข้ามของคุณมากกว่า อยู่ประมาณเรือน 4นะคะ เรือน 4 เรือน 6 อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมันจะเกี่ยวเรื่องของครอบครัวสุขภาพนะคะ สุขภาพโดยองค์รวมเลยนะคะ การที่ดวงดาวไปอยู่ในจุดเหล่านี้มันทำให้เป็นโอกาสในการที่เรานะคะ ทุกๆราศีเลยมันจะมีจังหวะเวลาแบบนี้ในการที่กลับมาทบทวนในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของครอบครัว แต่ครอบครัวในที่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นครอบครัวของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ เรื่องของบ้านเรื่องของรากฐานของคุณนะคะ พื้นที่นั้นนะคะ ทีนี้ต้องมาดูว่าไพ่เนี่ยจะบอกอะไรบ้าง เราจะเปิดไพ่ทั้งหมด 4 ชุดนะคะ แต่ละชุดจะเป็นแต่ละ quarter 1 quarter คือ 3 เดือนนะคะ เช่นในไพ่ชุดนี้ก็จะเป็นมกราคมกุมภามีนานะคะ ในช่วงนั้นมีอะไรกันบ้าง มาเปิดไพ่ดูกันก่อน เปิดมาดีค่ะ เปิดมาเป็น The Sun Nine of Swords The Star โอ้ ว้าว แล้วก็ Nine of Cups นะคะ เปิดมาด้วยความรู้สึกแจ่มใส ด้วยความ hopeful ด้วยความคาดหวัง ด้วยความรู้สึกว่าคุณมีสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นในปีนี้นะคะ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่คุณจะบริหารจัดการเองนะคะ วางแผนชีวิตยังไงนะคะ แต่ดูแล้วเหมือนคุณNine of Swords คือคุณ active พอที่จะผลักดันให้ทุกอย่างมันดำเนินไปได้ แม้ว่าในช่วง quarter ที่1นะคะ ถ้ามองในมุมของโหราศาสตร์ตะวันตกแบบดั้งเดิม ดาวที่เป็นดาวประจำราศีของคุณคือดาวอังคาร เอาตรงๆ เขาอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยโอเคนักในช่วง 3 เดือนแรก แต่พอเข้าเดือนเมษาเป็น quarter ที่2เนี่ย เขาจะมี energy ประมาณนี้เลย แต่บางทีมันอาจจะเป็นไปได้ว่าไพ่เปิดมาแบบนี้ก็คือคุณต้องใช้กำลังมากนิดนึง ในการที่จะผลักดันให้สิ่งที่คุณหวังและปรารถนามีความหวังความฝัน เช่น The Star ไพ่อันเนี้ย แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้ มันเหมือนจะต้องเกิดขึ้นจากการที่คุณ take action เนาะ ออกไปเจอผู้คนมากขึ้น อยากจะมีความสัมพันธ์ คุณก็จะต้องเปิดตัวเองออกไปนะคะ พิจิกท่านใดที่รู้สึกว่าในช่วงปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ย คุณปิดตัวเอง หรือเป็นลักษณะที่เป็น introvert ชั่วคราวเนาะ เหมือนไพ่ energy ไพ่ Hermit เนาะ คุณจะรู้สึกว่า Energy ของปี 2025 แตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง คุณต้องการที่จะเปิดรับพลังงานดีๆ ตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในจุดที่ พร้อมแล้วที่จะเปิดรับพลังงานดีๆนะคะ คุณเชื่อมั่นในความคิดความหวังความฝันของตัวเองว่ามันสามารถผลักดันให้เกิดขึ้นได้ คนที่เป็นคนโสดเองเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการเจอความสัมพันธ์ที่ถูกใจนะคะNine of Cups เนี่ยมาจ่อเลยนะ มาจ่อตรงนี้เลยพร้อมดอกกุหลาบ อยู่ที่คุณจะเปิดรับแค่ไหน มองว่าสิ่งเหล่านี้มีเปิดรับเข้ามาให้คุณหมายถึงมันนำเสนอมาให้คุณแล้วในปีนี้ 2024 แต่คุณไม่พร้อม คุณไม่พร้อมที่จะเปิดรับบางคนเนี่ยมีคนมาแสดงความสนใจของคุณในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนโสดเนี่ยเยอะมาก แต่ตัวคุณเองอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ไม่พร้อมที่จะรับกับเรื่องเหล่านี้ แต่ปีหน้ารู้สึกว่าเปิดไพ่ใบแรกของปีก็ได้ The Sun น่ะ คุณก็น้อมรับเอาไว้นะ มันเป็นความหวังความปรารถนาของคุณที่จะเจอสิ่งที่งดงามด้วย มันเหมือนคุณได้ reset อะไรบางอย่างนะคะ การ reset อันนี้เป็นการ reset เริ่มต้นในจุดที่ดี เหมือนกับการที่ว่าใครบอกว่าช่วงปีใหม่ให้เรามีresolution เนาะ เหมือนตั้งใจไว้ว่าจะทำอะไร แต่ก็จะมีข้อ เหมือนคนเขาแซวกันน่ะ ก็จะตั้งใจได้ประมาณเดือนเดียวแล้วก็หายไป แต่สำหรับคุณน่ะ มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้น มันน่าจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะยัง maintain นะคะ หรือว่าโฟกัสในเรื่องของความหวังความฝันหรือสิ่งที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้นปีหน้า สิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจ หมั่นดูแลตัวเองให้ฟิตให้มั่นคงนะคะ อย่าให้ตัวเอง กลับไป sloppy นะ กลับไปแบบเงาะแงะเหมือนเดิม ถ้าคุณเป็นแบบนั้นในปี 24 นะ ซึ่งเข้าใจได้ในปี 24 มันเป็น energy ของการทิ้งทวนอะไรบางอย่าง ดวงดาวหลายดวงเนี่ยอยู่ในจุดสุดท้ายของราศีนั้นๆ และกำลังจะก้าวข้ามในปี 2025 แต่ 2025 เองต้องบอกก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมีความหวังแบบมันจะเปลี่ยนโลก หรือเปลี่ยนโลกทั้งใบของคุณทันที มันไม่ใช่แบบนั้นนะ มันเป็นช่วง transition มันก็คือเป็นช่วงเวลาที่ดาวเนี่ยข้ามไปอยู่ดาวราศีใหม่ แต่แล้วสักแป๊บนึงก็ถอยหลังกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการชิมลาง คุณตั้งข้อสังเกตดีๆนะคะในปี 2025 นะชาวพิจิก ว่าชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงในทางไหนนะคะ แล้วถ้ามันเปลี่ยนกลับอย่าตกใจ ถือซะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงดูหนังตัวอย่าง หนังจริงๆเลยเต็มเรื่องจะอยู่ตั้งแต่ 2026 เป็นต้นไปนะคะ แต่เท่าที่ดูเปิดมา quarter แรกดีนะคะ ดีในจุดที่รู้สึกว่าคุณควบคุมและ control สถานการณ์ในชีวิตได้ดีนะคะ quarter ที่ 1 มีเรื่องของที่เมื่อกี้พูดไปดาวอังคารใช่ไหม มันมีอีกดาวดวงหนึ่งสำหรับคุณ ซึ่งคุณรู้สึกได้แล้วถึงการเปลี่ยนแปลงแน่นอนก็คือ ดาวพลูโต พลูโตเป็นดาวเดินช้าเดินกันทีเป็น100 ปี กว่าที่เขาจะเข้าสู่ราศีหนึ่งใช้เวลา 20 ปี เขาอยู่ในราศีมังกรมานานมาก ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ในราศีกุม พลูโตเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณ การที่ดาวเจ้าเรือนของคุณย้ายที่ไปอยู่ตรงไหน แน่นอนคุณก็จะรู้สึกคล้ายๆกันกับดาวเจ้าเรือนของคุณ คือคุณจะเปิดออกสู่สังคมนะคะมากขึ้นเจอผู้คนมากขึ้น มันจะเป็น20 ปีเลยนะ แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะอย่างที่บอกถ้าคุณอยู่ใน energy ของการที่เป็น introvert ชั่วคราวนะ ไม่ค่อยอยากเจอใครออกไปไหนไม่ค่อยมีพลังนะคะ เจอ energy ข้างนอกแล้วรู้สึกว่าตัวเองกลับมาเหนื่อยโทรมนะ ตอนนี้คุณมีกำลังมากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองสามารถแยกแยะได้นะคะ ระหว่างพลังงานของตัวเอง พลังงานของผู้อื่นนะ คุณจะไม่เอามาปะปนรวมกัน พิจิกเป็นคนที่มีเซนส์ดีด้วย เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ย ด้วยความที่เซนส์ของคุณดี คุณจะแยกแยะได้เลยว่าใครมารูปแบบไหน แต่ว่าอาจจะเป็นได้ว่าคุณไปรับเอา negative energy เยอะอะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะเจอในเรื่องของ ความผิดหวังบางอย่างเกี่ยวกับผู้คนมันทำให้คุณตั้งกำแพงขึ้นมาสูงมาก ปีหน้าเนี่ยกำแพงของคุณก็ยังอยู่นะ เอาไว้ปกป้องตัวเอง แต่คุณจะเปิดนะคะ ค่อยๆทยอยนะ คุณก็จะสกรีนคนที่เข้ามาในชีวิตพอสมควร แต่บอกเลยว่าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป สำหรับคุณเนี่ยมันจะมีคนแวะเวียนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะแยะมาก คุณจะเข้าไปร่วมกับกิจกรรมใหม่ๆ ซึ่งคุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วมันก็จะทำให้คุณเกิดความรู้สึกว่า การออกมาเจอผู้คนนี่มันก็สร้างพลังงานให้เราได้เหมือนกันนะคะ quarter ที่ 1 ยังมีเรื่องของสุริยุปราคาและจันทรุปราคา แต่ว่าสำหรับคุณเน้นเป็นในเรื่องของสุขภาพ นะคะ พูดไปแล้วในเรื่องของสุขภาพ ก็ดูแลให้ดีนะคะ ดูแลให้ดีจัดการให้ดี นะคะ กินอยู่หลับนอนให้ดีนะคะ อะไรที่เป็นสารเสพติด สุราเหล้า อะไรเลิกได้เลิกนะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณที่จะเป็นเส้นทางใหม่ วงจรใหม่มันสะอาดนะ แล้วก็ เคลียร์ขึ้นชัดขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งพาพวกนี้เพื่อให้ตัวเองรู้สึก ชาจากความรู้สึก ทุกข์นะคะ เพราะว่าบางทีมันพาให้เราออกจากทุกข์ได้แหละ แต่มันพาออกได้ชั่วคราว อันนี้สำหรับบางคนนะคะ ส่วนคนที่ใสสะอาดนะ ดูแลตัวเองดีในเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องสุขภาพนะ ก็ทำต่อไปค่ะ quarter ที่2นะ มีเรื่องใหญ่ๆที่จะต้องพูดถึงเลยคือเรื่องของดาวเสาร์นะคะ ซึ่งจะประมาณเดือนพฤศจิกาโทษค่ะเดือนพฤษภา วันที่ 25 พฤษภานะคะ ไปจนถึงวันที่ 1 กันยายน เป็นช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ นั่นหมายถึงว่าการเริ่มต้นใหม่ของ วงรอบของดาวเสาร์เองนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งระเบียบวินัยของการจัดการชีวิตเนาะ การที่เขาเข้าไปอยู่ในราศีเมษเนี่ยมันหมายถึงว่าเขามีกำลังในการ active มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีกำลังในเรื่องของ การดูแลตัวตนนะคะ การวางระเบียบชีวิตแบบแผนชีวิตนะคะ แต่สำหรับคุณมันเป็นเรือนที่ 6 ต้องบอกว่าเป็นเรื่องการงานเนาะก็อาจจะเป็นเรื่องของการจัดระเบียบชีวิตการงาน quarter ที่2ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้ารักแบบโบราณของคุณเนี่ยเดินหน้าไปแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าคุณเปิดรับเรื่องราวใหม่ๆ คุณมีไพ่ Two of Pentacles นะคะ เรื่องการเงินก็หมุนวนใช้ได้นะคะ และ Eight of Pentacles ก็คือ พูดตรงๆอ่ะต้องทำงานหนักอ่ะทำงานเพื่อให้ได้เงิน แต่ว่าดีแล้วที่มีงานนะคะ มีงานมีสิ่งที่ยังต้องทำ สิ่งที่คุณจะต้องระวังในเรื่องของ quarter ที่2เนี่ยก็คือเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะคะ อย่าปล่อยให้จิตใจดิ่งนะ พิจิกบางทีแบบเวลาที่คุณเหนื่อยมากๆ หรือเวลาที่คุณ ต้องทำอะไร ด้วยกำลังมากๆจำได้ไหมคะเมื่อกี้ quarter ที่ 1 ที่เราพูดถึงคุณมีลักษณะของการที่คุณจะต้องวิ่งออกไปทำอะไรบางอย่างให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการมันเหมือนคุณต้องใช้กำลังไปเยอะ กับช่วงเวลา quarter ที่ 1 แต่ quarter ที่2เนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกสะสมทางอารมณ์นะคะ The Moon เนี่ยเป็นไพ่ที่เวลาเกิดขึ้นจะต้องบอกคุณว่า ดูแลเรื่องอารมณ์ของคุณให้ดี ดูแลจิตใจให้ของคุณให้ดี มันอาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของสุริยุปราคาและจันทรุปราคาที่เกิดขึ้นใน เรือนที่1โทษค่ะ อยู่ใน quarter ที่1อ่ะ จริงๆมันเกิดขึ้นปลาย quarter มันอาจจะส่งผลทางความรู้สึกและอารมณ์นะมองว่าด้วยความที่มันเกิดขึ้นในเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะก็ดูแลนิดนึง โดยเฉพาะดูแลจิตใจนะคะ แต่มองว่าไพ่ The Moon เนี่ยมันยังมีลักษณะของการเยียวยา การดูแล การรักษาใจของตัวเองด้วย มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณฟื้นฟูตัวเองนะคะ quarter ที่ 2 มีเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ด้วยนะคะ เรือนที่ activate เดี๋ยวนะคะ ขอดูนิดนึง quarter ที่ 2 ยังมีเรื่องของ ดาวพฤหัสที่ย้ายราศีเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎนะคะ คือมองเห็นเรื่องของการขยับขยายในเรื่องของการเรียนรู้เติบโตนะคะคุณอาจจะได้เข้าไปศึกษาในที่ใหม่ๆนะ เปิดเทอมพอดีเนาะ quarter ที่ 2 เปิดเทอมหรือเรียนรู้ในเรื่องที่สูงขึ้น เรียนรู้ในเรื่องที่คุณไม่คุ้นเคย เป็นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองนะคะเพื่อตรงกับ concept ของดาว พฤหัสดาวพฤหัสคือการขยับขยายการเติบโตปรัชญาความคิด การเรียนรู้ปรัชญาขั้นสูง การเรียนรู้ขั้นสูง การเดินทางต่างประเทศนะคะอันนี้เกิดขึ้นได้ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้ชัดนะเรื่องของการเดินทางต่างประเทศ แต่ถ้าคุณมีแผนอยู่แล้ว ก็ quarter ที่ 2 เมษาพฤษภามิถุนายนนะมีโอกาสที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นได้ แต่มองว่าพอดีมันเป็นช่วงที่เขา ย้ายในช่วงเดียวกับมหาลัยเปิดอ่ะ ก็เลยมองมีหลายคนอาจจะกลับไปเรียนหนังสือ หรือมีหลายคนอาจจะเริ่มต้นสอนหนังสือเป็นไปได้นะคะ แต่โดยเนื้องานของพฤหัสในปีหน้าเนี่ยเขาจะเข้าไปดูแลในเรื่องของบ้านอสังหาริมทรัพย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ปีหน้าจะเป็นปีที่หลาย ๆ ราศีเลยจะได้กลับไปดูแลในเรื่องของคนที่ใกล้ตัว คนที่มี ความสัมพันธ์กับเราในวัยเยาว์พ่อแม่รวมทั้งนะคะอันนี้เป็นประสบการณ์ที่เห็นในช่วงเวลานี้คือการ จัดสรรแก้ไขความรู้สึกหรือปมในใจบางอย่างที่เกี่ยวกับเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องที่ ส่งต่อมาจากพ่อแม่บรรพบุรุษนะคะอาจจะเป็น family healing นะเป็น ancestor healing คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องเหล่านี้ ที่ บ่งบอกว่าบางทีปัญหาของเราที่เรารู้สึกว่า มันสร้างความทุกข์ให้เราที่สุดน่ะ แต่คุณรู้สึกว่าปัญหามันไม่เหมือนมันไม่ได้มาจากตัวคุณเองเลย ในบางทฤษฎีเนี่ยเชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างมันส่งต่อผ่าน ความรู้สึกและอารมณ์นะคะผ่านจาก DNA ของเราเนี่ยแหละที่เข้ามาในร่างกายของเราเนี่ยมันมี memory หรือมีความทรงจำบางอย่างที่ส่งต่อมาด้วยนะคะในช่วงเวลานี้มองว่าราศีพิจิกหลายคนอาจจะเจอวิธีการในการเยียวยาและผลักให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยกลับคืนไปอยู่ที่ของมันนะคะมันไม่ใช่ของเราเพราะฉะนั้นคุณสามารถผลักกลับไปส่งคืนให้กับ ancestor หรือบรรพบุรุษหรือพ่อแม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็น concept ที่เปิดใจกว้างๆนะคะเพราะบางทีเนี่ยการ healing บางอย่าง คุณไปฟังหรือไปคุยกับนักจิตหรือไปอะไรก็ตามเนี่ยมันยังเข้าไปไม่ลึกพอไม่ deep พอในจุดที่คุณสามารถที่จะ เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดจากตัวคุณเองได้โดยเฉพาะเรื่องที่เยียวยายากนะคะเรื่องที่เยียวยายาก มองอีกเรื่องนึงก็คือทัศนคติในเรื่องของการเงินสำหรับพิจิกหลายคนเนี่ยในช่วง quarter ที่2เนี่ยคุณจะเริ่ม มีทัศนคติที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคุณมองเรื่องของการหารายได้และการเงินเปลี่ยนไปแต่จะเปลี่ยนไปยังไงนั้นแล้วแต่คุณนะคะคือบางคนเชื่อว่าคุณต้องทำงานหนักให้ได้เงินแต่พอมันบางทีบางจุดเนี่ยมันไม่จำเป็นนะขอให้ energy และพลังงานของคุณสอดคล้องกับพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่เงินจะเป็นยังไงไม่เป็นไรนะแต่คุณมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตเพราะบางทีสำหรับบางคน เงินไม่ใช่ issue แต่ issue สำคัญคือคุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองต้องการซึ่งเงินมันจะเป็นตัวที่พอจะช่วยคุณตรงนี้ได้แต่ที่สุดแล้วอ่ะถ้าคุณเข้าใจมันจริงๆคุณจะรู้ว่ามันอยู่ที่คลื่นความถี่และพลังงานของตัวคุณเองนะคะโอเค quarter ที่2ประมาณนี้เนาะ quarter ที่2มีอะไรอีก มีเรื่องของดาวเมื่อกี้ลืมพูดไปคือเนปจูนนะคะเนปจูนก็ย้ายเหมือนกันคือดาว2ดวงที่จะย้ายในปีหน้าเนี่ยที่เห็นชัดๆเลยที่เป็นดาวเดินช้าเนี่ยก็คือดาวเสาร์นะคะที่พูดไปแล้วแล้วก็เนปจูนซึ่งจะย้ายประมาณ30มีนานะคะย้ายไปอยู่ในราศีเมษประมาณ6เดือน อย่างที่บอกมันเหมือนหนังตัวอย่างเพราะว่าเขาเข้าไปเสร็จเดี๋ยวเขาก็ถอยกลับไปที่ราศีมีนไปเคลียร์เรื่องราวเก่าๆโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่4นะคะ3เดือนสุดท้ายเนี่ยเป็นช่วงที่หลายคนจะต้องกลับไปเคลียร์เรื่องราวที่ตกค้างในใจ เรื่องราวที่ตกค้างแบบ ที่ต้องจัดการให้เสร็จอะ แต่ การที่เนปจูนย้ายไปอยู่ในราศีเมษบอกตรงๆมันจะมีเรื่องของการที่คุณจะได้เห็นได้พบได้เจอสิ่งที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน สิ่งที่อาจจะเป็นความลับหรือเป็นสิ่งที่คุณมองไม่ทันเห็นนะคะคุณจะได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ นำพามาซึ่งการตื่นรู้การเข้าใจชีวิตสัจธรรมนะคะหรือว่าคุณเอาง่ายๆคุณรู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยเขาจริงใจกับคุณแค่ไหนนะคะ ซึ่งในปีหน้าบอกเลยว่าสำหรับหลายๆราศีจะเป็นบทพิสูจน์นะคะในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็เรื่องของมิตรภาพเรื่องของ ความเชื่อมั่นที่จะมีให้กับ คนที่เป็น partner ทางธุรกิจด้วยนะมันจะมีบทพิสูจน์บางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องโอ้ตกลงคนนี้ไปต่อได้หรือคนนี้ พอแค่นี้เถอะนะมันก็จะมีตรงนี้ในจุดประมาณ quarter ที่2นั่นแหละหรือว่าประมาณครึ่งปีแรกนะคะครึ่งปีหลัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลย คือพฤหัสย้ายถูกไหมพฤหัสย้ายตั้งแต่ quarter ที่2เขาจะย้ายไป1ปี การที่เริ่มต้นครึ่งปีหลังสำหรับพิจิกนะคะมองว่าคุณจะต้องสนใจในเรื่องของครอบครัวมากขึ้นนะ แล้วก็ เรื่องของการปรับสมดุลชีวิตนะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วง quarter ที่3เป็นเรื่องที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะไปทางไหนดีจะทำอะไรดีนะ Seven of Cups เนี่ยมี choice มาให้เลือกมากมายแต่คุณใช้สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิต สิ่งที่คุณเคยเรียนรู้มาแล้วถ้าเคยเจ็บเรื่องไหนมาแล้วอย่าเจ็บซ้ำนะคะพิจิก ให้ใช้ความเจ็บปวดครั้งนั้นเรียนรู้จากมันแล้วก้าวข้ามผ่านมันให้ได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ให้ได้คือไม่ว่าความทุกข์ใดๆจะเกิดขึ้นน่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือถ้าคุณแยกได้คุณจะพบว่าความทุกข์กับตัวคุณมันเป็นคนละเรื่องกันนะคะ แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะฟังไปก็จะงงๆอ้าวก็ฉันทุกข์อยู่เนี่ยฉันเศร้าอยู่เนี่ยแล้วจะบอกว่าฉันไม่ใช่นะเมื่อไหร่ที่เราเอาความทุกข์ความรู้สึกหรือว่าไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขเอามาเป็นของเราเป็นตัวเราเป็นของเราอ่ะมันจะวนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะแต่ถ้าคุณสามารถเอามันมาวางแล้วมองดูมันว่าอ๋อนี่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตาม วัฏจักรของโลกนะเกิดขึ้นตามธรรมดาแล้วมันก็ไป เดี๋ยวมันก็มา ไปเป็นอย่างเงี้ยแหละแล้วเราจะ เรียนรู้จากมันแค่ไหนนะคะแต่ไพ่ Nine of Wands เป็นเรื่องของการเรียนรู้ในระดับลึกในระดับที่คุณสามารถเอามา บูรณาการชีวิตคุณได้แบบ ระยะยาวอ่ะปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่คุณจะต้องวางแผนชีวิต โดยที่คุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามอย่างน้อยคุณต้องคิดไปแล้ว5ปี10ปีคุณจะไม่คิดแค่เฉพาะหน้าเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะปีนี้เหตุการณ์เฉพาะหน้ามันเยอะไงมันมีปัญหาเข้ามาตรงหน้าเยอะมีเรื่องที่ไม่ทันคาดคิดเยอะนะคะบางคนก็จะเจอเรื่องหนักๆเช่นอย่างสมมติเรื่องน้ำท่วมอย่างเงี้ยหรือเรื่องการสูญเสียอะไรบางอย่างซึ่งเกิดขึ้นในปีนี้มันทำให้คุณต้องไปดีลกับเรื่องปัญหาเหล่านั้นแต่พอปีหน้าเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ย Temperance เป็นไพ่ที่บอกเลยว่าต้องคิดกันยาวๆนะคะต้องมีความสมดุลในชีวิต ต้องไม่วิตกกังวลและพะวงอะไรกับมันมากแล้ว อยากให้คุณทิ้งสองสิ่งนี้ไปนะคะ ความวิตกกังวลจนเกินเหตุกับ ความลังเลสงสัยนะ ลังเลสงสัยเนี่ยบางทีมันชอบไปเกิดกับเรื่องที่ไม่ควรจะลังเลสงสัย เรื่องที่ดีอยู่แล้วอะกำลังจะก้าวไปอยู่แล้วอะแต่ ที่อย่างเงี้ยลังเลสงสัย แต่พอเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเรื่องที่รู้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ใครมา บอกคุณแล้วคุณก็รู้อยู่ว่าเขามาเพื่อผลประโยชน์เงี้ยแต่ว่าความรู้สึกของคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะช่วยเขารู้สึกชอบเขาอะไรแบบเนี้ยคุณจะสังเกตนะเรื่องแบบนี้คุณไม่ลังเลเลย แต่ถ้าเมื่อคุณลังเลสงสัยเนี่ยขอให้มองไว้ในจุดดีก่อน มองว่ามันเป็นเพราะว่าคุณกำลังจะเติบโตไปในอีก step หนึ่งแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นการลงทุน ชีวิตของคุณ คุณก็เลยเกิดความลังเลสงสัย แต่ถ้าคุณเป็นแบบนี้บ่อยๆ มันจะทำให้คุณไม่เติบโต ไม่เกิดการเติบโตนะคะ ไม่เรียนรู้อะไรเลย แต่เอาเป็นว่า quarter เนี้ยครึ่งปีหลังอะเปิดมาคุณ อาจจะต้องจัดการกับสภาวะความรู้สึกทางอารมณ์ของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ให้ระวังนิดนึง พอไพ่ Seven of Cups ขึ้นมาเนี่ย ต้องบอกนิดนึงว่ามันก็สอดคล้องกันกับการที่เนปจูนจะย้ายไปอยู่ในราศีเมษพูดแล้วใช่ไหมคะ คุณจะเจอคนที่ คุณจะเห็นหน้าแท้ๆของเขาอะ true face ของเขาอะ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณ upset มันอาจจะทำให้คุณ เสียใจ แต่การเสียใจนั้นมันทำให้เกิดประสบการณ์ มันทำให้เกิดคุณเกิดความเข้าใจ แล้วคุณจะสามารถเยียวยา และสร้างสมดุล เห็นความพอดีของทุกอย่างนะคะไม่เอียงจนเกินไป เพราะฉะนั้น quarter ที่ 3 น่าจะเป็นเรื่องของการได้เรียนรู้ประสบการณ์บางอย่างนะคะ quarter ที่ 3 ก็จะมีสุริยุปราคาและจันทรุปราคาเช่นกันนะ แต่อย่างที่บอกไว้ว่าสำหรับคุณอะ ทุกๆราศีเลยอะค่ะสุริยุปราคา ในปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นธีมของร่างกายและจิตใจและการเยียวยานะคะ บางคนจะได้เยียวยาในเรื่องที่มันเป็นปมหลักในชีวิต มาหลายปีเจออยู่ๆก็ไปเจอหนทางและวิธีการที่จะช่วยให้ตัวเองหลุดพ้นน่ะนะคะ จากความทุกข์นั้นๆนะและได้เรียนรู้จากมันนะคะเหมือนไพ่ Nine of Wands เมื่อกี้สร้างประสบการณ์ชีวิต quarter สุดท้ายนะคะ เห็นไพ่แล้วก็ต้องบอกคุณนิดนึงว่า quarter สุดท้ายเนี่ยด้วยความที่ดาวเดินถอยหลังเยอะ มีเรื่องที่คุณต้องไปเคลียร์เราพูดตั้งแต่ตอนก่อนเปิดไพ่แล้วใช่ไหมมีเรื่องที่คุณต้องไปเคลียร์ไปจัดการไปสะสางนะคะ ทั้งเรื่องของการงานเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วก็การตัดสินใจบางอย่าง สิ่งที่จะต้องบอกชาวพิจิกเลยคือ วิธีการที่คุณมองนะคะทัศนคติแล้วก็ mindset ของคุณที่มองตัวเอง อันนี้สำคัญมาก คุณมองตัวเองดีเกินไปหรือเปล่า หรือว่าคุณมองตัวเอง ว่าไม่มีศักยภาพนะคะ แต่มองว่าไพ่ Eight Swords มันจะเป็นไพ่ที่บอกว่าเรามักจะมองตัวเองในแง่ที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงดีกว่านะ ไม่อยากจะบอกว่าดีเกินไปหรือไม่ดีเกินไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองดูตัวเองไม่ได้ตรงตามความเป็นจริง หรือเรามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราแบบลำเอียงอะ มากไปน้อยไป สิ่งนี้ต้องบอกพิจิก เพราะพิจิกไม่มีตรงกลาง ถ้าคุณรักใครคุณรักเขาแบบ แล้วก็มีอารมณ์ที่ หวงแหนด้วยนะ รักสุดๆเลย แต่พอวันหนึ่งคุณเกิดไปเจอในสิ่งที่เนปจูนพามา เห็นว่าเขาเป็นแบบที่คุณไม่ชอบ ทั้งที่มันอาจจะเป็นเรื่องเพียงนิดเดียวนะ เป็นเรื่องที่คุณ ค่อยๆเปลี่ยนแล้วก็ปรับสมดุลอย่าง Temperance ไพ่เมื่อกี้ค่ะ ปรับแล้วมันก็ไปต่อได้นะ แต่ด้วยความที่คุณมีความรู้สึก มีนิสัยหนึ่งของพิจิกคือ take it or leave it คุณจะไม่ ค่อย compromise ไม่ค่อยพยายามหันหน้ามา พูดคุยกันดีๆ ไม่หันหน้ามา หรือไม่พยายามมองคนคนนั้นอย่างยุติธรรม คุณจะ based on ความรู้สึกฉันเลย ถ้าฉันเกลียดก็คือเกลียดจบ ถ้าคุณฉันชอบก็คือชอบจบ บางทีชีวิตมันไม่ได้แค่นั้นไง อยากจะบอกคุณว่า quarter สุดท้ายมันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณจะต้องมาเรียนรู้ในการ สังเกตวิธีการคิดของตัวเองนะคะไพ่ใบนี้คือ Ace of Swords ความคิดของคุณเป็นแบบไหน ความคิดของคุณมันตรงกับความเป็นจริงแค่ไหน เอาเป็นว่า quarter สุดท้ายเป็นเรื่องที่ต้องเคลียร์ความรู้สึกทางใจกันเยอะนะคะ แล้วดาวทุกดวงก็เดินถอยหลังกันหมด ที่เขาเดินมาข้างหน้าเหมือนกับว่า เหมือนเขามาสัญญาอะไรบางอย่างไว้ให้คุณว่ามันจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เสร็จแล้วเขาก็ถอยหลัง ซึ่งตรงจุดนี้มันเป็นจุดที่ทุกคนจะต้องเจอนะ บอกเลย เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่เหมือนกับว่าเหมือนจะไปได้แล้วนะ แต่นะมันก็จะมีจุดติดขัดนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร ใช้ช่วงเวลานี้ในการเยียวยาในการดูแลตัวเอง ในการเปลี่ยนทัศนคติในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ภาระบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้มันเกิดขึ้น เพื่อเตรียมตัวคุณเพื่อจะรับการเปลี่ยนแปลงของปี 2026 ซึ่งมันจะเป็นการเปลี่ยนจริง เป็นหนังเต็มเรื่อง แต่ 2025 จะเป็นหนัง ตัวอย่างอย่างที่บอกไว้ เพราะฉะนั้น ลองทำแบบนี้ค่ะสำหรับพิจิก ถ้าคุณมีเวลานะ คุณลองมีถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้น แล้วคุณรู้สึกว่ามันน่าสนใจ คุณลองจดบันทึกไว้ แล้วย้อนกลับไปดูนะคะ มันอาจจะสอดคล้องกับการดูไพ่ ครั้งนี้ด้วยก็ได้ ว่าอันนี้มันเกิดขึ้นนะ แล้ว ฉันรู้สึกกับมันยังไง บวกลบนะ หรือว่าฉันรู้สึกกับมันมากน้อยแค่ไหน เขียน journal ไว้ ไม่ต้องเขียนทุกวันก็ได้ เขียนเฉพาะเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่าอันเนี้ย สะดุดใจคุณมากนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลง เช่น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไปเจอ วิธีการในการ healing นะคะ วิธีการในการดูแลตัวเอง หรือจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะ เพราะว่าคุณมีไพ่ แป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าจำไม่ผิดคุณมีไพ่เพจเนาะ มีไพ่เพจ เนี่ยไพ่ใบเนี้ยการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะ แล้วก็การใช้ปัญญา ในช่วงเวลานี้มันอาจจะเหมือนกับมันมีคำถามที่ว่าตกลงเราได้เรียนรู้จริงๆไหมนะคะเราได้ดูมันตามความเป็นจริงไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นไปตามความคาดหวังของเราไหมทุกๆ quarter นะคะสิ้น quarter คุณกลับมาทบทวนดู แล้ว ทุกๆเอาเป็นว่าทุก3เดือนคุณกลับมาทบทวนดูว่าชีวิตมันเดินตามร่องไหมชีวิตอยู่ในสมดุลพอหรือเปล่าเพราะคุณได้ไพ่ Temperance แต่อย่าลืมเลยนะพิจิกสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณจะต้องไม่ลืมไม่ว่าช่วงปลายปีจะเป็นยังไงประมาณวันที่15ธันวาไปถึง23มกราอะไรอะไรมันจะขยับดีขึ้น คุณจะเคลียร์สิ่งเหล่านี้ได้ทำจบเพราะว่าในช่วงเวลานั้นดาวอังคาร เดินเข้าไปในจุดที่เป็นจุดที่เขา active มากคือเขาไปอยู่ในเรือนราศีมังกร บอกให้คุณรู้ไว้ว่าพอปลายปีจริงๆมันจะ ขยับดีขึ้นนะคะแต่ถ้ามีความรู้สึกอารมณ์และภาระเหนื่อยๆหนักๆอยากให้คุณหายใจลึกๆนะฝึกลมหายใจลึกๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการฝึก three dimension ธรรมดาเนาะหายใจกลั้นแล้วก็ปล่อยเนาะหรือว่าคุณจะทำแบบเทคนิค 4 7 8 ลองไปหาดูนะคะพวกนี้มีให้ดูในอินเทอร์เน็ต ฝึกเยอะๆฝึกเรื่อยๆเพราะมันจะช่วยคุณเวลาที่คุณเจอปัญหาหรือคุณคิดอะไรไม่ออกหรือเวลาที่คุณมองทุกอย่าง เป็นมุมลบนะคะ พอ15ธันวาไปถึง23มกราน่าจะรู้สึกดีขึ้นแต่ว่าช่วงแรกๆของ quarter เช่นช่วงตุลาพฤศจิกาคุณอาจจะรู้สึก เหนื่อยเหลือเกินนะคะมันเป็นจุดที่คุณจะต้อง ดูแลตัวเองถ้าคุณดูแลตัวเองมาตั้งแต่ต้นปีนะคะช่วงนี้ไม่มีปัญหาคุณจะผ่านมันได้อย่างดีอย่าลืมไพ่ใบแรกที่คุณได้รับนะคะแล้วก็อยากให้คุณน้อมรับไว้ด้วยคุณจำได้ไหมไพ่ที่ใบแรกที่เราเปิดมาเลย คือ The Sun ถ้าคุณรักษาพลังงานนี้ไว้ได้นะคะจนสิ้นปีไม่ว่าจะอะไรดาวดวงไหนจะย้ายยังไงก็ตามถ้าคุณรักษาพลังงานและคลื่นความถี่ของคุณไว้ได้อย่างดีนะก็จะเป็นช่วงการ transition หรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงแท้จริงในช่วงปี2026นะคะ ประมาณนี้แหละพิจิก เป็นกำลังใจให้คุณขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งการเติบโตนะคะเป็นปีที่ดีแล้วก็ขอให้คุณพบความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ